รูปพร้อม คอมพร้อม แต่ไม่มีทองให้ปิดนะจ๊ะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาเล่าถึงเรื่องน้ำหอมที่ใช้นอนนะครับ ก็หลายๆคนนะครับก็อาจจะฉีดน้ำหอมนอน แต่บางคนก็อาจจะไม่ฉีดอันนี้ก็แล้วแต่ละคนนะครับ ก็จะมีรสนิยมไม่เหมือนกันเนอะสำหรับผมเนี่ยจะมีแบบว่าบางครั้งเนี่ยก็จะใช้น้ำหอมปรับอากาศในห้องนะครับ ซึ่งจะเป็น diffuser อยู่ตรงนู้นนะครับ หรือบางทีเนี่ยก็อาจจะฉีดนอนด้วยนะครับ ก็แล้วแต่โอกาสไปเนอะวันไหนอยากสร้างบรรยากาศแบบไหนนะครับ แล้วก็ปกติเนี่ยผมจะฉีดน้ำหอมนอนเนี่ยแบบไม่ค่อยเยอะนะครับ ประมาณสัก หนึ่งสอง สเปรย์อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเรานอนแล้วเนอะเราไม่ต้องการให้กลิ่นแบบรบกวนเราเองอะนะ คือไม่ใช่ฉีดเยอะไปปุ๊บแล้วแบบนอนไม่หลับอะไรประมาณนี้ กลิ่นฉุนไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่โอเคใช่ไหม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมนำมาฝาก สิบ กลิ่นนะครับ ซึ่ง สิบ กลิ่นเนี้ยก็จะมี ห้า กลิ่นถึง หก กลิ่นนะที่ผมแบบว่ามีขวดเต็มอยู่ แล้วก็จะมีกลิ่นทดลองนะที่ผมใช้จนแบบจะหมดอยู่แล้วอะ คือแบบว่าตั้งแต่เอามาเนี่ยซื้อมาประมาณสัก ห้าถึงสิบ มิลลิลิตร นะครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ก็ใช้สลับกันไปอะ คือใช้มาไม่ถึงปีอะครับ ก็ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันเนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าบางตัวอาจจะเก็บขวดเต็มหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็ถือว่ายังมีหลายหลายกลิ่นที่ยังให้ใช้อยู่นะ ก็อาจจะไม่ได้เก็บก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่เป็นกลิ่นที่ผมใช้บ่อยมากๆเลย แล้วก็บางกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่ผมไม่แนะนำให้คนใช้ด้วยนะ แต่ว่าเป็นกลิ่นที่ผมแนะนำให้คนใช้นอน คือใช้นอนแล้วโอเค แต่ใช้ออกไปข้างนอกแล้วไม่โอเค ก็มีนะครับ กลิ่นไหนก็ไปดูกันเลย กลิ่นแรกนะครับ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างหายากนิดนึง แต่ว่าสามารถหาตัวอื่นแทนได้นะ นั่นก็คือ Jean Paul Gaultier นะครับ Le Male André Edition นะครับ เป็น Eau Fraiche นะครับ ตัวนี้ Le Male Eau Fraiche André Edition นะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ discontinue ไปแล้ว เพราะว่า Eau Fraiche เนี่ยเขาจะทำปีต่อปีนะครับ แล้วก็จะไม่ continue ต่อในแต่ละ edition นะ กลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นที่ออกแนวเป็นกลิ่นที่แบบ มันจะมีความเป็นมิ้นท์มิ้นท์น่ะ คือกลิ่นเนี่ยจะมีความเป็นมิ้นท์มิ้นท์นะครับ เป็นมิ้นท์วานิลาที่แบบว่าค่อนข้างที่จะมีความหอมหวาน แล้วก็มีความเย็นสดชื่น กลิ่นนี้เนี่ยจะเบากว่า Le Male ปกตินะครับ ซึ่งถ้าเกิดใช้ Le Male ปกติเนี่ยอาจจะแบบมีความรู้สึกว่ากลิ่นมันหนักเกินไปนะ แต่กลิ่นนี้ไม่หนักนะครับ เป็นกลิ่นที่แบบสามารถฉีดแล้วก็ตื่นมายังมีกลิ่นอยู่นะ คือค่อนข้างจะทนพอสมควรนะครับ แต่ถ้าฉีดระหว่างวันก็ไม่ค่อยทนเท่าไหร่ กลิ่นนี้นะครับจะประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงได้ แต่ถ้าเกิดว่าฉีดปุ๊บเนี่ยนอนแล้วก็ตื่นมาไปออกกำลังกายกลิ่นก็ยังจะค้างผิวอยู่นะครับ อันนี้ก็โอเคเลยนะครับ เป็นกลิ่นที่เป็นมิ้นท์อ่อนๆ มีความวานิลาครีมครีม แล้วก็ใช้งานค่อนข้างง่ายครับ คือออกกำลังกายต่อตอนเช้านี่คือสดชื่นมากๆ แล้วก็ไม่ต้องแบบว่าไปเติมเพิ่มเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้ Le Male Eau Fraiche André Edition นะครับ จาก Jean Paul Gaultier ครับ กลิ่นถัดมานะครับ กลิ่นนี้เนี่ยซื้อมาเพราะว่าเอออยากได้ตัวที่เหมือน Aventus แต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากซื้อ Aventus นะตัวนี้ก็เลยได้ตัวนี้มานะครับ เป็น Club de Nuit Intense นะครับ For Men ตัวนี้เป็นตัวที่เป็นเออเขาเรียกว่าไงดี มันจะเป็น Eau de Parfum หรือ Eau de Toilette นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้นะครับซื้อมานานแล้วนะครับ ก็เป็นตัวที่แบบว่าใช้แล้วก็กลิ่นจะคล้ายๆ Aventus ครับ คือจะเป็นอะไรที่ เปิดออกมาแล้วมันก็จะเป็นสับปะรดอะ แต่ว่ามีความเคมีนิดนึงนะ กลิ่นนี้มันเป็นกลิ่นแบบประมาณปี สองพันสิบเก้า ครับ ก็สามารถได้กลิ่นที่แบบว่าสดชื่นสดชื่นเวลานอน calm down ได้พอสมควรครับ แล้วก็กลิ่นนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ผมมักจะใช้ในเวลาที่อากาศค่อนข้างเย็น เนื่องจากว่าพออากาศร้อนเนี่ยมีอาการแพ้นิดหนึ่ง คือเป็นอะไรที่แบบว่าพออากาศร้อนปุ๊บเนี่ยกลิ่นนี้จะให้ความรู้สึกว่าจุดที่ฉีดจะมีผื่นขึ้นน่ะ เออไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ถูกกับเหงื่อของผมหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเหงื่อไม่ออกกลิ่นนี้ไม่ได้แพ้อะไรนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าสดชื่นใช้ได้เลยทีเดียวนะสำหรับ Club de Nuit Intense for Men นะครับตัวนี้ ถัดมานะครับกลิ่นนี้มีสปอนเซอร์นะเขาก็เป็น น้ำหอมแบรนด์หนึ่งของคนไทยเป็นน้ำหอมดารานะครับ Story by Mark ครับกลิ่นนี้ Story by Mark เนี่ยเป็นกลิ่นที่ผมได้มารีวิวนานมาแล้วนะตั้งแต่เริ่มเปิดช่องเลย ตอนที่มีคนตามประมาณพันคนอ่ะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะเป็นกลิ่นที่แบบว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะกับวันสบายๆ แล้วก็การทำงานอยู่บ้านมากๆนะ คือกลิ่นเนี่ยจะเป็นอะไรที่เป็น green scent เป็น green scent นะครับ แต่ว่าแอบมีความหวานนิดๆนะครับ มีความมีเสน่ห์แบบผู้ชาย sport sport อ่ะ อ่า แล้วก็สามารถที่จะใช้แบบฉีดนอนได้อย่างสบาย คือฉีดแล้วแบบมีความรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่ในแบบพื้นที่ที่มีต้นไม้เขียวๆอ่ะ เออ แล้วก็มีความสงบสุขอะครับ อันนี้สามารถฉีดแบบว่าไปทำงานก็ได้ casual ก็ได้ นอนก็ได้นะ โอเคมากๆสำหรับ Story by Mark นะครับ จาก Mark Kim นะครับ ตรงนี้ ถัดมาครับกลิ่นนี้ครับ เป็นกลิ่นที่ผมหาตัวแบ่งขายไม่ได้ แต่ว่ามีท่านผู้ชมขอให้มาลองเนาะ แล้วอีกอย่างนะผมคิดว่าถ้าดูโน้ตแล้วเนี่ย ก็น่าจะพอใช้ได้ นั่นก็คือ Oriental Princess นะครับ Men Secret Code ครับ Oriental Princess Men Secret Code ตัวนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่กลิ่นเรียบง่ายมากๆครับ แต่ว่าโน้ตเขาไม่ค่อยเรียบง่ายเลยนะ คือเป็นโน้ตที่แบบเป็นดูเป็นเกรปฟรุต มีความเป็น ambergris นะครับ มีความอ่าเป็น mineral note อะไรประมาณนี้ แต่ความรู้สึกผมเนี่ย คือเหมือนกับกลิ่นเขาเนี่ย จะเป็นกลิ่นที่เป็นแป้งเย็นอะเป็นแป้งเย็นที่มีความสบายๆ คือกลิ่นฉีดปุ๊บนอนได้ปั๊บเลยสบายมาก แล้วก็แห้งทันทีนะครับ สามารถที่แบบว่าฉีดปุ๊บแล้วนอนได้เลยไม่เปื้อนเสื้อผ้าไม่เปื้อนที่นอนเลยประมาณนี้ คือกลิ่นจะค่อนข้างไปในทาง fresh fresh สดชื่นเหมือนพิมเสนแห้งๆอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ แนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าอยากได้น้ำหอมฉีดนอนในราคาย่อมเยานะขวดนี้ ห้าสิบมิลลิลิตร ประมาณสัก ห้าร้อยกว่าบาทเองนะครับ อืม ขวดนี้นะครับ สี่ร้อย ห้าร้อย ประมาณนี้ครับ ห้าสิบมิลลิลิตร ก็ใช้ไม่ต้องเยอะด้วยนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง สเปรย์ก็พอนอนได้สบายๆ แล้วก็สามารถใช้ทำงานกับบ้านก็ได้นะ คือเราไม่ต้องไปหาใครไง แต่แบบว่าอยากได้กลิ่นที่แบบดูสดชื่นสดชื่น แล้วก็ refresh นิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ กลิ่นนี้ใช้งานได้อย่างดีเลยทีเดียว ก็สามารถที่จะ bye bye ได้นะครับ ตัวนี้กลิ่นไม่อันตรายนะเออสำหรับ Oriental Princess Men นะครับ Secret Code ครับ กลิ่นที่ห้านะครับ เพิ่งได้มาเลยนะครับ เพิ่นไป F มาทันนะครับ กับ Pomelo Serein นะครับ จาก ButterflyThaiPerfume Reserve Collection ครับ กลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกเหมือน Aventus เวอร์ชันส้มโอนะ คือคือเป็นอะไรที่แบบ มีกลิ่นส้มโอในเวอร์ชั่นที่แบบว่า ร่มเย็นนะ คือมีความสงบสงบ คือมีความสุขสงบร่มเย็น แล้วก็ให้ความรู้สึกที่แบบผ่อนคลายมากๆนะครับ กลิ่นของเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นส้มโอที่มีความควันๆ มีความไม้ๆ มีความแบบ อ่า ambergris ชัดเจนมากๆ มีความแบบสดใส แล้วก็จะให้ความรู้สึกที่สงบนิ่งนะครับ แล้วก็สงบสุขมากๆ คือเป็นกลิ่นที่แบบว่าฉีดนอนโอเคมากๆ แล้วกลิ่นเนี่ยจะบอกว่าทนมากนะ คือนอนแล้วนะครับ ตื่นมาเนี่ยสามารถที่จะแบบมีกลิ่นส่งต่อได้อีกนะ โดยที่แบบ เอ่อ อาจจะอาบน้ำสายหน่อยก็ยังได้กลิ่นนะ คือเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างคุ้มนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น Eau de Parfum ด้วยนะ กลิ่นนี้นะครับ กลิ่นติดผิวนานพอสมควรเลย แต่ว่าจะอยู่ในระดับที่แบบว่าจางๆนะครับ บางๆ แล้วก็ไม่ได้รบกวนใครมากมายครับ อันนี้ฉีดอยู่บ้านทำงาน Work From Home อะไรเงี้ย โอเคมากๆสำหรับกลิ่นนี้นะครับ ถัดมานะครับ เป็นตัวที่ผมใช้บ่อยๆ แล้วก็เป็นตัวที่แบบหมดไปแล้วบ้างนะครับ ซื้อ สิบมิลลิลิตร มาอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ไม่ได้ซื้อขวดใหญ่ๆมา แต่ว่าก็ใช้หมดบ้างนะครับ หรือไม่ก็แบ่งขายมาแล้วก็ใช้เกือบหมดแล้วนะครับ ตัวแรกนะครับ เป็นตัวที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ากลิ่นไม่น่าใช้นะ นั่นก็คือ ButterflyThaiPerfume กลิ่นโคลนสาบควายครับ กลิ่นโคลนสาบควายนะครับ เป็นกลิ่นที่แบบว่าเขาใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า MossAndPepper นะครับ กลิ่นเนี่ยจะมีความเป็น มอส มีความเป็นกลิ่นที่ออกเขียวๆ เป็นหญ้านะครับ เหมือนเป็น อ่า ฝนตกแล้วแบบกระทบดินแล้วมีกลิ่นที่แบบแนว muddy muddy นิดนึงอ่ะ คือกลิ่นคล้ายๆกับดินนะครับ แต่ว่าถ้าฉีดในปริมาณที่พอเหมาะเป็นอะไรที่แบบว่า เออ ให้ความรู้สึกเหมือนเรานอนอยู่เถียงนาอะไรประมาณเนี้ยนะ คือจะเป็นอะไรที่แบบว่ามีความสมถะ มีความชนบท แต่ว่ามันก็มีความสดชื่นนะ คือกลิ่นมีความสดชื่น แล้วก็มีความรู้สึกว่าใช้แล้วรู้สึกแบบสงบดีนะครับ แล้วก็นอนสบายๆเลย แต่ว่าอย่าฉีดแรงเกินไปนะ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยจะรู้สึกเหมือนเราไปจมโคลนมาอะไรประมาณนี้นะครับ คือเขาทำค่อนข้างเรียวอ่ะ เหมือนเหมือนกันนะ เหมือนมากๆนะครับ ฉีดพอเหมาะนี่โอเคมากๆ แล้วก็สามารถฉีดเป็น base layer กับตัวอื่นได้ด้วย คือเป็นตัวที่มีชะมดเช็ดค่อนข้างชัดเจน คือชะมดเช็ดแบบไทยๆเลยอ่ะ คือเหมือนชะมดเช็ดในแป้งร่ำอะไรพวกนี้ของไทยๆอ่ะ แบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็กลิ่นไปในโทนที่แบบว่าเป็นหญ้าๆเหมือนเวทีเวอร์อะไรประมาณเนี้ย ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับกลิ่นของ ButterflyThaiPerfume นะครับ กลิ่นโคลนสาบควายหรือว่า MossAndPepper ครับ ถัดมานะครับ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมไม่แนะนำให้ไปใช้ข้างนอกบ้าน แต่ว่าแนะนำให้ใช้นอนนั่นก็คือตัวนี้ครับ Drakkar Noir นะครับ จาก Guy Laroche ครับ นี่สังเกตมาว่าใช้ไปเกือบหมดแล้ว Drakkar Noir จาก Guy Laroche นะ กลิ่นของเขา base เขาจะเป็นลาเวนเดอร์ครับ มีความแบบเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับ แล้วก็มีความสดชื่นออกแนวเขียวๆลาเวนเดอร์ มีความอมเปรี้ยวคล้ายๆกับกลิ่นของพวกน้ำหอมปรับอากาศ หรือไม่ก็อาจจะเป็นยากันยุงสมัยโบราณนิดนึงนะ คือกลิ่นของเขาเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่า มันให้ความรู้สึกโบราณนะครับ เก่าแก่ แต่ว่าพอมันอยู่ในตัวเราตอนนอนเนี่ยบางทีถ้าฉีดแบบแค่สเปรย์เดียวนะ มันให้ความรู้สึกผ่อนคลายได้เหมือนกันครับ คือให้ความรู้สึกแบบเหมือนเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกนึกถึงวัยเด็กๆ สมัยแบบยังห้าขวบหกขวบ คุณพ่อใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรประมาณเนี้ย คือจะเป็นอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับตัวนี้นะ Drakkar Noir จาก Guy Laroche ครับ ถัดมาครับกลิ่นนี้กลิ่นมหาชนมากๆครับ แล้วก็ผมก็ใช้ไปเยอะแล้ว หลังจากซื้อมาเต็มขวดเลยนะครับ ประมาณ สิบมิลลิลิตร นะครับตัวนี้ แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าอาจจะซื้อขวดเต็มก็ได้นะครับสำหรับ Versace Pour Homme ครับ Versace Pour Homme เนี่ยกลิ่นเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายนะ คือฉีดปุ๊บ fresh ปั๊บ รู้สึกได้เลยว่าฉีดปุ๊บ fresh ปั๊บ คือเป็นกลิ่นที่ไม่ต้องพยายามให้มันรู้สึกว่าสดชื่นอ่ะ คือมันสดชื่นเลยนะครับ แล้วก็ให้ความ aquatic บวกกับความ citrus แบบ แบบดูเป็น barbershop สมัยโบราณนิดนึง แล้วก็กลิ่นเนี่ยจะบอกว่าทนนานมากๆครับ คือฉีดแบบว่าได้ทั้งวันนะตัวนี้นะ คือทำงานอยู่กับบ้านหรือไม่ก็นอนชิลๆนี่โอเคมากๆครับ กลิ่นนี้เป็นอะไรที่แบบว่าฉีดยังไงก็รู้สึกดีครับ หอมแล้วก็แอบอมหวานเบาๆด้วยนะ คือตัวกลิ่นช่วงท้ายๆเนี่ยให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างเป็นหนุ่มสะอาดสะอาดเป็นผู้ชายสะอาดสะอาดนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยซับซ้อน คือเป็นอะไรที่ดูไม่ซับซ้อนมาก คือใช้น้ำหอมอยู่บ้านบางทีใช้กลิ่นซับซ้อนมากนะครับ ยิ่งแบบว่าเสพข่าวทุกวี่ทุกวันด้วยยิ่งกลายเป็นชีวิตซับซ้อนไปใหญ่เลยนี่ก็อาจจะทำให้รู้สึกตึงเครียดได้นะ ผมว่าลองมาใช้อะไรที่มันดูแบบไม่ค่อยซับซ้อนดีกว่าเนาะ ถัดมานะครับกลิ่นนี้ก็ได้แบ่งขายมาจากร้านกันเอง Perfume นะครับ ก็ใช้ไปนี่จะหมดแล้วนะครับ นั่นก็คือ Dolce Gabbana K Eau de Toilette นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกเป็นหนุ่มไร่ส้มนะครับ มีความรู้สึกที่แบบเป็นกลิ่นที่ดูเป็นทะเลทะเลผสมกลิ่นส้มสีเลือดอะเนาะ เป็นกลิ่นที่แบบว่าค่อนข้างจะให้ความรู้สึกที่สดชื่น แล้วก็มีความผ่อนคลายเหมือนกัน แล้วก็บางๆจางๆดี กลิ่นนี้นะครับเป็นกลิ่นที่ใช้นอนได้โอเคมากๆ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างจะมีอากาศปลอดโปร่งอะ แล้วก็ให้ความอารมณ์ดีก่อนนอนได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ไปข้างนอกหรือว่าใช้ไปแบบว่าไปดงไปเดทหรือไปทำงานอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะสมบุกสมบันกลางดงกลางแดดเนี่ย อันนี้ไม่ค่อยโอเคนะ กลิ่นค่อนข้างจะจืดจางเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าอยู่บ้านแอร์เย็นๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้แอร์ไปนะครับ ผลาญค่าไฟไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นี่โอเคมากๆสำหรับกลิ่นนี้นะครับสำหรับ KEDT นะครับจาก Dolce Gabbana ครับ กลิ่นสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดนะครับกับ ซี เค วัน ครับ แต่ว่าผมมีทั้ง ซี เค วัน ที่เป็น Gold Edition แล้วก็ ซี เค วัน ปกติเลยนะครับ ใช้ไปค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันนะ ซี เค วัน เป็นอะไรที่ดูแบบว่าชัดเจนง่ายดายนะครับ เป็นกลิ่นที่แบบว่าเออสดชื่นเลย มีความเป็น citrus มีความ floral นิดๆ แล้วก็มีความแบบอมหวานเบาๆนะครับ กลิ่นของ ซี เค วัน เป็นกลิ่นที่ผมว่าทุกเพศทุกวัยชอบนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้แบบได้ทุกวันน่ะ ไม่แน่นะหมดนี้อาจจะซื้อมาสักขวดหนึ่งก็ได้นะ เผื่อเป็นน้ำหอมที่แบบว่าใช้สำหรับแบบ นอนนอนเล่นๆอะไรประมาณนี้คือเป็นอะไรที่แบบว่าเออไม่รู้จะฉีดอะไรแล้วก็อยากจะให้แบบดูสะอาดสะอาดหน่อยก็อาจจะใช้ ซี เค วัน ก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลยครับที่เป็นน้ำหอมมหาชนเหมือนกันนะคือหลายๆคนเนี่ยไม่มีใครไม่ชอบ ซี เค วัน นะแต่ว่ากลิ่นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้มันโดดเด่นแตกต่างอะไรอย่างนี้อาจจะไม่มีนะครับเป็นกลิ่นที่แบบว่าดู plain เนาะเนื่องจากเขาอยู่มานานแล้วแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะกลิ่นเริ่มต้นสำหรับผู้ใช้น้ำหอมเลยเนอะคือทุกคนต้องผ่านขวด ซี เค วัน มาแล้วทั้งนั้นนะครับผมก็เคยผ่านขวดตอนเด็กๆมาแล้วนะตอนนี้ก็โตมาก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับสำหรับกลิ่นนี้นะ สุดท้ายนะครับกลิ่นปริศนาที่อยู่ในภาพหน้าปกครับ เป็นกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงนะครับซึ่งคุณหนึ่งจากร้านกันเอง Perfume นะครับให้มานะทั้งขวดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลิ่นที่เป็นอะไรที่ผมนำเสนอมากๆครับกลิ่นนี้นั่นก็คือ Katy Perry ครับ Killer Queen Katy Perry Killer Queen คือเวลามันวางตรงนี้มันจะเหมือน The Sims นิดนึงนะ คือจะออกเป็นแบบ เหมือนมีเพชรอะไรบนหัวอะไรประมาณนั้นนะครับคือขวดเนี่ยเป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะ คือถ้าดูตามนี้เห็นไหมคือขวดจะค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็กลิ่นเนี่ยจะเป็นแนว floral fruity นะครับฉีดมาปุ๊บ floral fruity ทันทีมีกลิ่นที่แบบดอกไม้ผลไม้ชัดเจนมากๆครับแต่ประเด็นคือกลิ่นของเขาเนี่ย มันแอบมีความแมนด้วยนะคือกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่ดู floral fruity แบบผู้หญิงนะครับแต่ว่าแอบมีความเย็นๆของ patchouli อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบเป็นเหมือนน้ำหอมสปอร์ตผู้ชายอ่ะเออเป็นอะไรที่แบบว่าแปลกดีนะครับแล้วก็ตัวนี้ฉีดนอนก็ให้ความรู้สึกดีนะแล้วก็ให้ความรู้สึกที่แบบนี่ก็ฉีดไปไม่กี่สเปรย์นะเพราะว่าฉีดนอนแค่สเปรย์เดียวคือมันก็จะรู้สึกแบบหวานๆไปแล้วนะครับก็สามารถฉีดบางๆแล้วก็เอาตัววิ่งผ่านนะครับแล้วก็นอนได้เลยนะครับตัวนี้เป็นกลิ่นที่แบบว่าใช้สบายๆได้หรือว่าถ้าเกิดผู้หญิงคนไหนต้องการที่แบบว่าใช้แบบเป็นน้ำหอมแบบราคาย่อมเยานะครับไม่กี่พันพันกว่าบาท สองพัน ประมาณเนี้ยแล้วก็ให้ความรู้สึกที่แบบว่าโอเคดูเป็นผู้หญิงหวานๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงแล้วก็กลิ่นท้ายๆเป็นไม้ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้โอเคมากเลยนะครับก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่แบบว่าเป็นม้ามืดเลยเหมือนกันนะแล้วก็ได้ข่าวว่าเขามีอยู่หลายกลิ่นเหมือนกันนะสำหรับ Katy Perry นะครับ <laughs> ก็เป็นชื่อ Killer Queen หมดเลยนะครับที่เป็นรูปอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะชอบได้นะกลิ่นนี้แต่ว่าถ้าจะใช้ทุกวันออกไปข้างนอกคงจะไม่ได้กลิ่นผมจากกลิ่นนี้นะเพราะว่าค่อนข้างสาวไปนิดนึงเนาะแต่ฉีดนอนโอเคครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับน้ำหอมฉีดนอนน้ำหอม Work from Home น้ำหอมอยู่กับบ้านที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับเพื่อนๆใช้ตัวไหนกันหรือว่ารู้สึกอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้ครับแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับจะเป็นน้ำหอมหมวดไหนหมู่ไหนหรือว่าแบรนด์อะไรก็สามารถจะคอมเมนต์ขอกันมานะครับไว้ใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าก็ติดตามกันได้ที่ผ่านทาง Facebook และ Instagram แอท InScents ได้เช่นกันครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันบาย